นั่นบังเอามาเนาะ ไปให้ตึกลบยังไง บัง บังมาคนเดียวตัวนี้วะ
บุรีเนี่ยผมจะต้องมาก่อน ได้บ้านว่างเลยเอา บัง
ก็ยกไปกันเลย
ครับและในโอกาสนี้เชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับขึ้น บนเวที นะครับเชิญครับ และก็ในช่วงนี้นะครับ ขอ กราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้จุดเทียนชัย นะครับ เชิญหัวหน้าส่วนราชการครับ เชิญผู้ร่วมพิธีเตรียมไฟนะครับ
แบตหมดแล้วโอเคเฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งจุดนะครับต้องรอจุดต่อจากท่านประธานนะครับ ครับ เอ่อ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายธวัชชัยรอดงาม นายอำเภอหนองสองห้อง พร้อมด้วยปวงประสบนิกรชาวหนองสองห้องทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาพร้อมกันณที่นี้ ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาถึงอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ซึ่งเป็นวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ และทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงอุทิศเวลา กำลังพระวรกาย กำลังพระปัญญา และกำลังพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความผาสุกร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์ และเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติตลอดมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มากกว่า สามพัน โครงการ ที่ได้นำประสบนิกรนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และยังนำความผาสุกมาสู่ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ทรงดำรงสิริราชสมบัติ ด้วยทศพิธราชธรรม เปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถ พระอัจฉริยภาพ และพระวิสัยทัศน์ ส่งผลให้ชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง และประสบนิกรมีความผาสุกร่มเย็น ภายใต้พระบารมี แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ของปวงชนชาวไทย ณ วโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำประสบนิกรทั้งหลาย ที่รวมกันอยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ประกาศความสามัคคีสมานฉันท์
ประกาศความสามัคคีสมานฉันท์
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
และอานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และอานุภาพแห่ง
อีกทั้งพระเดชานุภาพ
อีกทั้งพระเดชานุภาพ
แห่งพระสยามเทวาธิราช
แห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมีแห่งพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ได้โปรดอภิบาลประทานพร
ได้โปรดอภิบาลประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ทรงพระทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
ทรงพระเจริญด้วยจัตุรพิธพรชัย
ทรงเกษมสำราญ
ทรงเกษมสำราญ
ปราศจากโรคาพยันตรายทั้งปวง
ปราศจากโรคาพยันตรายทั้งปวง
พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
เฉลิมฉัตรเป็นมิ่งขวัญ
เฉลิมฉัตรเป็นมิ่งขวัญ
ร่มโพธิ์ทองของปวงข้าพระพุทธเจ้า
ร่มโพธิ์ทองของปวงข้าพระพุทธเจ้า
เหล่าประสบนิกรชาวไทย
เหล่าประสงค์นิกรชาวไทย
ตลอดกาลนิรันดร์เทิน
ตลอดกาลนิรันดร์เทิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ พระสยามิน พระยศยิ่ง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ของ ชัยโย
ครับในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้จุดเทียนส่งต่อนะครับให้กับ คณะ หัวหน้าส่วนราชการและผู้มาร่วมงานนะครับก่อนที่ จะได้ร้องเพลงนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับสดุดีมหาราชา
ไปเครื่องเล่มนะเป็นยัง